ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมอยู่ผมช่องมินะครับและในวันนี้มาแข่งขันกันอีกแล้วเย้ แล้วในวันนี้เราจะมา แข่งขันกันผมว่าการ์ตูนแคท ปะทะหนอนสะพาน <laughs> ใครจะชนะนะครับผมท่านผู้ชมมาเราจะเริ่มกันเลยนะช่วงนี้ แล้วก็ท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็ช่วงนี้ก็มีความสุขนะก็เลยเต้นระบำแม่งซะเลยนะ
แต่ว่า
โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยผมหนอนสะพานปะทะการ์ตูนแคทเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ3 2 1นี่ โอเคติ๊กเกอร์ต้องตรวจสอบก่อนนะ อย่าเพิ่งโอเค เฮ้ยมันวิ่งไล่นะโอ้โอ้โอ้การ์ตูนแคทเปิดก่อนนะเอาการ์ตูนแคทเอามือมาตบนะผม หนอนสะพานก็ โอ้หนอนสะพานก็
เป็นหน้าเอง
เปิดหน้าแล้วก็ตบนะฮะ เอ้ยโอ้โหการ์ตูนแคทเอามือมาเอามือขยายเนี่ย ไม่ดิขยายมือ แล้วก็ขยายแขนนะผมเอามาตบกับ ตบหนอนสะพานนะบิดวนบิดวนนี่คือแบบ ตายท่านผู้ชมการ์ตูนแคทชนะนะฮะโอ้โหตี15ทีเตะ เราจะมาเริ่มกันอีกรอบนะว่าใครจะชนะกันแน่นะ ใส่กล่องกัน
เด็กเป็นไหน
การ์ตูนแคทหนึ่งตัวปะทะหนอนสะพาน3ตัว ใครชนะ
สามเดือนเพชร
ใช่แล้ว
โอ้ my god
ซึ่งก็อยู่กับน้องนะ น้องรัก มาหนอนสะพาน ไอเสียง นี่คือเขาเรียกว่า ติ๊กเกอร์ผมเองผมให้ตรวจสอบไม่แน่ใจว่ามันทำงานหรือยังอะไรอย่างงี้ผม แล้วก็ปะทะการ์ตูนแคทนะผมอยู่ตรงกลางเลยมาดูกัน
ไหนนะ
เฮ้ยเริ่มแล้วโอ้การ์ตูนแคทเปิดตัวนี้ก่อนนะ
ไหนไหน
แล้วสะพานตัวนี้ก็ไปลุมเหมือนกันนะคะ อีนี่ทำไมไม่ไปไปดิดี โอ้ลุมตบ แล้วสะพานลุมนะผมสายลุม
อันนี้ขอบ
การ์ตูนแคทเลือด 100,000 นะผมโอ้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 การ์ตูนแคทไหวไหมเนี่ย
นี่ไงแบบนี้
ตบหนอนสะพาน15ทีแตะได้ผม
แดง
การ์ตูนแคทแพ้ <laughs> จุ่มดินเลยไม่มีใคร หนอนสะพานก็ไม่มีใครตายเนี่ยก็ตายไป
นี่หน้าตา เด็กได้เกิด เบือหน้า
รอบต่อไปนะผมก็คือ การ์ตูนแคท2ตัวปะทะหนอนสะพาน4ตัวนะท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะนะเราจะมาเริ่มกันเลยนะ หนอนสะพานเราต้องให้วางก่อนนะ1 2 3 4
เฮ้ยพี ไป ให้จริงด้วย
แล้วก็กับ การ์ตูนแคทอีก2ตัว ตบกันแล้วโอ้ท่านผู้ชมดูการ์ตูนแคทตัวนี้นี่โดนลุมนะการ์ตูนแคทตัวนี้ไปตบอีหนอนสะพานตัวนี้ครับผมการ์ตูนแคทตัวนี้ผมว่าน่าจะตายก่อนแน่เลยครับผมดูดิลุมขนาดเนี้ยโอ้โอ้การ์ตูนแคทก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ แทนที่จะลุมตัวเดียวไอ้นี่ เดี่ยวใช่ไหม เดี๋ยวก็ตายไปดิ หรือเปล่าวะ การ์ตูนแคทน่าจะตายนะท่านผู้ชมดู เฮ้ยการ์ตูนแคทมาช่วย
เงียบ
ไม่ได้มาช่วยนี่หว่ามันยืนเล่น มาช่วยโอ้โห โอ้โอ้การ์ตูนแคทช่วยลุมตบนะโอ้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 สายตบในตำนานนี่หว่าการ์ตูนแคทตายแล้วผมตัวนึง การ์ตูนแคทอีกตัวก็ตบอีหนอนสะพานตัวนี้ครับผม ไม่รู้ใครชนะแน่ โอ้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 มาเบาๆหน่อยนะครับ
ตาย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 
การ์ตูนแคทเหลือตัวเดียวไม่ดิหนอนสะพานเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะคะผม โอ้โอ้โอ้ การ์ตูนแคทชีทาตบนะผม หนอนสะพานชนะ โอ้ย god ดิสนะช้านะก็เลยจะช้า แล้วต่อไปท่านผู้ชมอยากให้ผม เป็นยังไง แล้วต่อไปท่านผู้ชมอยากให้ผมเอาตัวอะไรมาต่อสู้กันมากนะผมซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมถ้าอยากให้ตัวอะไรมาปะทะกันก็มาบอกได้ ครับผมก็บ๊ายบายนะครับผมเจอกันใหม่ในคราวหน้านะ